สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะครับประจำวันศุกร์ที่เจ็ดมีนาคมหกแปดนะครับ ก็ก่อนไปรับชมแนวทางของ วันที่เจ็ดนะครับเรามาสรุปผลวันพุธ ที่ห้าก่อนนะครับ ลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับผมให้เด่นไปที่หกแล้วก็เจ็ดสูตรฟันไปที่หกแล้วก็ระวังเลขเบิ้ลเลขหามผลหนึ่งหกศูนย์สองหนึ่งนะครับก็เข้าไปที่หกหลักสิบบนนะครับ มาตัวเน้นตัวฟันนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับสำหรับเจาะสองตัวสามตัวนะครับก็พลาดไปนะครับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับมาที่หนึ่งหลักร้อยบนหลักหน่วยล่างนะครับมาเด้งบนล่างสำหรับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับมาแค่ตัวเดียวนะครับมาแค่หนึ่งตัวเดียวนะครับ ก็ถือว่าแนวทางของเรากลับมาเดินต่อนะครับสำหรับลาวพัฒนาสูตรหลัก ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับผมให้เด่นไปที่ศูนย์และก็เก้าสูตรฟันไปที่ศูนย์ผลหนึ่งหกศูนย์สองหนึ่งก็เข้ามาที่ศูนย์หลักหน่วยบนนะครับ ก็มาตัวเน้นตัวฟันนะครับตัวเน้นตัวฟันที่ผมเน้นไว้ให้คือศูนย์นะครับแล้วก็มาเป็นคู่สองตัวกับ ตัวเด่น สูตรหลักนะครับมาที่หกศูนย์ตัวเน้นตัวฟันนะครับอย่างที่ผมวิเคราะห์ไว้ให้นะครับว่ามีโอกาสที่ เด่นสองตัวกับเด่น เด่นสองตัวสูตรหลักกับสูตรใหม่จะมาเป็นคู่สองตัวนะครับแล้วก็ผมเน้นไว้ให้ที่สูตรใหม่เน้นไปที่หกแล้วก็สูตร สูตรใหม่เน้นไปที่ศูนย์นะครับสูตรหลักเน้นไปที่หกนะครับก็มาที่หกศูนย์บนนะครับก็ยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับสำหรับแนวทางของลาวพัฒนานะครับ ก็เรามาตามกันต่อนะครับในแนวทางของวันที่เจ็ดนะครับเรามาเริ่มกันที่ลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับเด่นสองตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่หนึ่งและก็สองนะครับสูตรฟันไปที่สอง คู่สองตัวนะครับสูตรฟันไปที่หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งแปดนะครับแล้วก็สองเจ็ด สองแปดนะครับสำหรับสี่ชุดหลักนะครับคู่สองตัวสี่ชุดหลัก ชุดสามตัวนะครับสูตรฟันไปที่เจ็ดสองแปดนะครับ สำหรับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับ สูตรคำนวณได้ที่ห้า แปดและก็หนึ่งนะครับ สำหรับเด่นสองตัวนะครับหนึ่งและก็สองนะครับมาชนกับเด่นสามตัวนะครับมาชนกันที่หนึ่งนะครับตัวชนนะครับมาชนตัวเน้น ไม่ชนตัวเน้นตัวฟันนะครับมาชนตัวรองที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับเด่นสองตัวหนึ่งและก็สองนะครับของสูตรหลักนะครับให้เพื่อนๆนำไปใช้ ทั้งตัวเด่นตัวรองไว้ก่อนนะครับก็มีโอกาสที่จะมาทั้งสองตัวนะครับถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์ก็ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับยังไงก็นำไปใช้ ทั้งหนึ่งและก็สองไว้ก่อนนะครับสำหรับเด่นสองตัวสูตรหลักนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดจะเน้นนะครับผมให้เน้นไปที่สองตามตัวเน้นตัวฟันนะครับเพราะว่าสองในสูตรย่อยนะครับจะชน มากกว่าหนึ่งนะครับ หนึ่งสูตรนะครับต้องย้ำว่าแค่หนึ่งสูตรนะครับจริงๆก็เหลื่อมล้ำแค่สูตรเดียวนะครับเพราะฉะนั้น มีโอกาสนะครับที่ตัวเน้นตัวฟันสองนะครับ จะมานะครับหรือตัวรองหนึ่งตัวชนกระเด็นสามตัวจะมาหรืออาจจะมาทั้งหนึ่งและก็สองนะครับ ค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่จะมาทั้งสองตัวนะครับดูในหลายๆสูตรชี้ไปที่หนึ่งและก็สองนะครับแต่ถ้าจะเน้นอย่างที่บอกให้เน้นไปที่วิ่งรูดสองรองไปที่หนึ่งนะครับ สำหรับคู่สองตัวนะครับก็ให้เน้นไปที่สองเจ็ด สองแปดนะครับเน้นไปที่คู่สองไว้ก่อนนะครับแล้วก็รองไปที่หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะครับอย่างที่บอกว่าตัวเด่นมีโอกาสมาทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นสี่ชุดหลักนะครับเน้นไว้ก่อนทั้งสี่ทั้งสี่ชุดนะครับทั้งหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองเจ็ด สองแปดนะครับแล้วค่อยมาเน้นสองเจ็ดแล้วก็สองแปดนะครับ สำหรับชุดเม็ดเดียวนะครับชุดเม็ดเดียวสูตรฟันไปที่สองแปดนะครับ ก็ เน้นไปที่คู่สองนะครับแล้วก็คู่สองแปดนะครับตัวจับคู่แปดนะครับมาชนกระเด็นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสูตรจึงฟันสองแปดเป็นชุดเม็ดเดียวนะครับแล้วก็รองมาที่สองเจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดตามลำดับเช่นเดิมนะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับเน้นไปที่เจ็ดสองแปดตามสูตรฟันเช่นเดิมนะครับสำหรับ ชุดสามตัวนะครับย้ำเสมอว่าชุดสามตัวให้นำไปใช้ทั้งสามชุดไว้ก่อนเช่นเดิมนะครับ ก็แล้วค่อยมาเน้นเจ็ดสองแปดนะครับแล้วก็รองไปที่หกสองแปด ศูนย์สองเจ็ดตามลำดับนะครับในกรณีที่เพื่อนๆไม่ชอบตัวเด่นสองนะครับอย่างที่บอกว่าหนึ่งกับสองมีโอกาสมาทั้งคู่นะครับใครชอบหนึ่งนะครับก็นำหนึ่งมาแทนสองนะครับก็จะได้หกหนึ่งแปด เจ็ดหนึ่งแปดและก็ศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับก็จะได้ชุดสามตัวตัวเด่นหนึ่งนะครับ ก็ใครชอบตัวเด่นตัวไหนก็สามารถนำมาปรับเปลี่ยนได้เช่นเดิมนะครับสำหรับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับผมให้เน้นไปที่หนึ่งตามตัวชนกับเด่นสองตัวนะครับ และก็รองไปที่ห้ารองไปที่แปดนะครับตามลำดับนะครับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับดูในสูตรย่อยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้น มีโอกาสนะครับที่จะมาทั้งห้าทั้งแปดและก็หนึ่งนะครับยังไงก็ระวังกันไว้ทั้งสามตัวไว้ด้วยนะครับ ย้ำเสมอว่าเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับค่อนข้างที่จะพลาดยากนะครับยังไงก็ต้องมีติดไม่หนึ่งก็สองตัวนะครับ สำหรับแนวทางของลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับก็สรุปให้ครบถ้วนเช่นเดิมนะครับก็ย้ำกันอีกรอบแล้วกันนะครับเน้นวิ่งรูดสองนะครับรองไปที่หนึ่งนะครับชุดเม็ดเดียวสองแปดรองไปที่สองเจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะครับชุดสามตัวนะครับเน้นไปที่เจ็ดสองแปดรองไปที่หกสองแปดและก็รองไปที่ศูนย์สองเจ็ดนะครับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวเน้นไปที่หนึ่งรองไปที่ห้าและก็รองไปที่แปดตามลำดับนะครับ เรามาต่อกันที่ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับเด่นสองตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่สี่และก็แปดนะครับสูตรฟันไปที่สี่ สำหรับคู่สองตัวสามตัวนะครับก็เช่นเดิมนะครับนำเด่นสองสูตรนะครับมาจับเป็นคู่วินสองตัวสามตัวเช่นเดิมนะครับ คู่สามตัวนะครับก็จะได้หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง แปดนะครับแล้วก็หนึ่ง สี่ แปด สอง สี่ แปดนะครับคู่สองตัวนะครับหนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด สอง สี่แล้วก็สอง แปด สำหรับชุดเน้นนะครับของชุดคู่จับวินนะครับสูตรให้เน้นไปที่หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สี่ แล้วก็สอง สี่นะครับ ก็เน้นไปที่คู่ ตัวจับคู่ที่มีสี่นะครับ ก็สำหรับตัวเด่นของสูตรหลักนะครับหนึ่งกับสองนะครับค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ สำหรับเด่นสองตัวนะครับสี่และก็แปดนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดจะเน้นนะครับผมให้เน้นไปที่สี่นะครับเพราะว่าสี่ในสูตรย่อยนะครับค่อนข้างที่จะชนมากกว่าแปดนะครับประมาณ สองสาม สูตรนะครับจริงๆแปด ตัวรองนะครับมาชนกระเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับยังไงก็ระวังกันไว้ทั้งสองตัวเช่นเดิมนะครับแต่ถ้าจะเน้นผมให้เน้นไปที่สี่นะครับเพราะว่าสี่ในสูตรย่อยค่อนข้างที่จะชี้ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ก็ ชุดสามตัวสองตัวนะครับก็เน้นไปที่หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สี่ สองนะครับแล้วก็หนึ่ง สี่ สอง สี่นะครับ ก็เน้นไปที่ ตามที่สูตรฟันไว้ให้ละกันสำหรับชุดคู่จับวินนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับสูตรใหม่นะครับสี่กับแปดให้ระวังกันไว้ทั้งสองตัวนะครับแล้วก็สูตรหลักนะครับ หนึ่งกับสองนะครับก็ให้ระวังไว้ทั้งสองตัวนะครับชุดสี่ตัวนะครับลาวพัฒนานะครับถ้าใครจะนำไปใช้ก็นำไปใช้หนึ่ง สอง สี่ แปดได้เลยนะครับมีโอกาสที่จะมาทั้งสี่ตัวนะครับแต่ถ้าทั้งสองสูตรนะครับผมชอบตัวไหนนะครับผมสูตรหลักนะครับผมจะชอบไปที่สองมากกว่าหนึ่งนะครับ สูตรใหม่นะครับจะชอบไปที่สี่ มากกว่าแปดนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าค่อนข้างเปอร์เซ็นต์ใกล้เคียงกันนะครับยังไงก็ระวังกันไว้ทั้งสองตัวทั้งสองสูตรนะครับแต่ถ้าจะเน้นก็ตามที่วิเคราะห์ไว้ให้เบื้องต้นนะครับสูตรหลักเน้นไปที่วิ่งรูดสองสูตรใหม่ เน้นไปที่วิ่งรูดสี่นะครับ ก็สำหรับแนวทางของลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับก็สรุปให้ครบถ้วนทั้งสองสูตรนะครับยังไงก็นำไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ หวังว่าแนวทางจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ ที่เข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดในทุกๆคลิปที่ทางช่องเราลงไว้ให้ในทุกๆวันเช่นเดิมนะครับ แนวทางของทางช่องเรานะครับหลักๆก็จะมีหวยฮานอยนะครับแล้วก็หุ้นดาวโจนส์รอบดึกนะครับแล้วก็ ลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยแล้วก็หวยออมสินนะครับยังไงก็กดติดตามไว้ละกันนะครับเพื่อจะไม่พลาดในทุกๆคลิปที่ทางช่องเราลงไว้ให้ในทุกๆวันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ